ครม.คณะรัฐมนตรี เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบใหม่ สิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และทบทวนสิทธิ์ ลงทะเบียนใหม่ รอบละ สอง ปี โดยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เงินสูงสุดเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทต่อเดือน สำหรับเกณฑ์การลงทะเบียนยังคงเหมือนเดิม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง วันนี้วันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ทางด้านนายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ออกมาเปิดเผย ว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.วันนี้มีมติเห็นชอบทบทวนมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องโครงการลงทะเบียน เพื่อรับสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยปรับรอบการลงทะเบียนจาก หนึ่ง ปีเป็น สอง ปี ซึ่งรอบต่อไปรัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ หรือก็ต้องพูดว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแจกเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเงินรวมทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นยังคงมุ่งเน้นการให้ความช่วยเหลือในรูปแบบ เพื่อเป็นสวัสดิการเพื่อใช้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค บรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน และค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ โดยมีรายละเอียดเงินสูงสุดเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทดังต่อไปนี้ วงเงินสำหรับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน มาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ย้ำนะครับสำหรับ คุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการที่จะได้รับเงิน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทในครั้งนี้ ต้องเป็นบุคคล ที่มีสัญชาติไทยเท่านั้นและอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป รายได้เฉลี่ย ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ทั้งในระดับบุคคลและครอบครัว ทรัพย์สินทางการเงิน ได้แก่เงินฝากพันธบัตรและตราสารหนี้ต่างๆต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคน ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ต้องไม่มีกรมสิทธิ์ เกิดจากที่กระทรวงการคลังกำหนด เช่น ไม่มีบัตรเครดิตไม่มีวงเงินกู้บ้านตั้งแต่ หนึ่งจุด ห้า ล้านบาทขึ้นไปหรือวงเงินกู้ซื้อรถตั้งแต่ หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไป สถานะอื่นๆ ห้ามเป็นพระภิกษุ สามเณรผู้ต้องขังข้าราชการการเมือง หรือบุคคลที่ได้รับเงินบำนาญ รายเดือนจากทางรัฐบาลเป็นต้น ส่วนการปรับเงื่อนไข รายละเอียดของผู้ที่มีรายได้น้อย จะเข้าร่วมลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ จะปรับปรุงอย่างไรนั้น ทางกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะหารือ กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งต่อไป แต่เบื้องต้น ยังยึดกรอบเดิมเอาไว้ก่อน แต่เบื้องต้นอาจจะมีการพิจารณาเกณฑ์ของรายได้เข้ามาด้วย เป็นความคืบหน้าหลังจากการประชุมครม.วันนี้วันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามรับชม อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เช่นเคยเช่นเดิม ขอบคุณครับ